โอ้โห เปิดมามีเพลงเลยเอาละกราบสวัสดีตวัดไม่ดีนะครับทุกคน วันนี้พวกบผม MT m e t a นะครับ และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombie อีกแล้วนะ พืชปะทะซอมบี้นั่นเอง อันนี้เป็น part 2นะนี่มีเจออะไรเนี่ย มีโบนัสเกมด้วย ไม่น่าสนใจ เราไปเล่นสักหน่อยอันนี้อะไรเนี่ย ปลดล็อก achievement นะ โอ้ด้านล่างนี่คือ achievement อ๋อจำได้แล้ว โอเค ไหนโบนัสเป็นอย่างไรโฆษณาอีกละให้เราทำอะไร ทุบไหเหรอ อ๋อ ทุบไห อ่ะแล้วก็วางอ่ะ ทุบไหวาง อืม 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 วาง ทุบทุบ มีแค่นี้เนี่ยนะ ทุบอ่ะกระโดดทับอ่ะ ไอตัวนี้มันคือมะเขือ มันสามารถกระโดดทับได้ เอ้ย โอ้ <laughs> เอาละวันนี้เราจะไปต่อ part 2นะ หลังจากวันนั้นที่เราได้เล่นmap Day ไปนะครับ โอเค หลายตัวเลยทีเดียว แล้วก็ไปดูกัน มีคุณลุงอ่านหนังสือพิมพ์นะ ใส่กางเกงบ็อกเซอร์ Everything MAXTONKLA ซอมบี้ มันบอบอบอนี่มีคุณลุงอ่านหนังสือพิมพ์ โอเค รู้สึกว่าทานตะวันจะใช้กับด่านนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า อะไรเงินหรือ เพราะว่ามันไม่มีพระอาทิตย์ มันไม่สามารถปั๊มอันนี้ได้ ปั๊มทานตะวันได้นะ โอเค เราจะใช้เป็น ไอ้เจ้าตัวน้อยนี่ตัวหนึ่ง ให้มันบอกว่า ไอ้ตอนกลางคืนเนี่ย ต้องการ sunflower อ๋อจำผิด ก็คือเราต้องเอาทานตะวันไป โอเค วางปุ๊บ ไม่ดูโฆษณา อ๋อ ก็คือมันจะไม่มีพระอาทิตย์ตกลงมา แต่ว่าเราต้องเอาทานตะวันสังเคราะห์ขึ้นมา เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วเราก็เอาตัวน้อยมาด้วยนะ ไม่ได้เอาปืนกลมา ตัวยิงคู่ double double เอานี้จัดการไว้ก่อนนะ ฟองสบู่ ทานตะวันเพิ่ม รู้สึกว่าไอตัว เห็ดเนี่ยมันจะยิงระยะใกล้มาก ใกล้แบบใกล้มากเลยนะ เราต้องใช้อย่างระมัดระวัง อ๋อระยะการยิง3ช่องโอเค ไม่ต้องห่วง ยังไงมันก็กินไม่ทันนะ กินได้แค่ 2-3 คำ เป็นการลิ้มรส แล้วถ้ายิงมี2ตัวสบายมาก แล้วจริงๆด่านนี้เราใช้เพียงแค่ไอตัว เห็ดก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวอื่นมาแต่ไหนๆก็เอามาละ นี่มาแล้ว หนังสือพิมพ์ คุง คุณลุงอ่านหนังสือพิมพ์มาแต่ไกลละมาถูกเลนจริงๆ ความสามารถของคุณลุงนี่นะเวลาเราไปยิงลุงเขาเนี่ยหนังสือพิมพ์ของลุงเขาก็จะขาด เพราะหนังสือพิมพ์ของลุงเขาขาดนะลุงก็จะเกลี้ยวกล่อมลุงก็จะโกรธแล้วก็วิ่งเข้าชาร์จเลย แต่นี้คงไม่ทันได้ชาร์จอะเจอระเบิดอยู่ข้างหน้าแล้ว ใช่ไหมคุณลุง ตูมนั่นไง ง่ายๆง่ายๆวิธีง่ายๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไป ทำอะไรกับลุงมาก เราเพียงแค่ปล่อยให้ลุงเดินมาแล้วก็มาเหยียบกับระเบิดตาย ตูม โอเคเราได้น้ำแข็งคุงมาแล้ว ได้น้ำแข็งจังน้ำแข็งจัง เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไร ตาฝาดไอหลุมศพเนี่ยถ้าถึง เว็บสุดท้ายหลุมศพมันจะโผล่หัวขึ้นมา แล้วมันก็จะทำการโจมตีเรานะ ง่ายๆ ถ้าไม่ใช่ตัวพวกหัวกรวยหรือว่าหัวถังนะ มาแล้ว เอากันไว้ก่อน มาเว็บใหญ่ มาละผุดมาจากหลุมศพ ผมไม่ได้เอาเบอร์รี่มาแฮะ สวยละ จะพอไหมเนี่ย จะทันสู้ไหมเนี่ย โอ้น่าจะไหวอยู่สบายมากน้องเห็ดนี่ไงคุณลุงโกรธ แต่สโลว์มากโดนน้ำแข็งยิง มาแล้ว เลนนี้มาแล้ว <laughs> กินไปเลยกินวอลนัทไปเลย อะตกใจงง อะโกรธโกรธอะกินกินกิน กินอร่อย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 อะกินกินกิน กินกินไปเลยลุงกินเลย เรียบร้อย ไม่ได้ตังค์ด้วย Sun Shroom นะ เป็นเห็ดพระอาทิตย์ โอเค ก็คือเราจะใช้แทน sunflower นะครับ ใน map ไหน คราวนี้มีถังไว้ว่าเราจะต้องได้ใช้อันนี้ เบอร์รี่ไปก่อน แทงไว้ก่อน แล้วก็ อันนี้ basic เปลี่ยนเป็น slow ดีกว่า มาเริ่มจากการวาง ปั๊มตังก่อน น้องเห็ดเงิน จริง ได้น้อยมากเลย น่ารัก แต่ว่าเห็ดมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะ พอมันโตมันจะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจำนวน พระอาทิตย์ที่ drop มาเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็แรกๆก็จะไม่มีอะไรอ่ะ ก็ใช้น้องนี่จัดการไปก่อนก็ได้ จัดการได้อยู่แล้ว ตัวซอมบี้ปกติ ในกล่องของขวัญ มี unlock item ไปดูที่เมนู มี item อะไรปลดล็อก โอเค ตัวนี้มาละ กินอันนี้ไปก่อน เห็ดเริ่มโตแล้ว เห็ดอาทิตย์เริ่มโตแล้ว วอนัทคุง วอนัท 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 นี่ไงโตแล้ว เห็ดโตแล้ว อ๋อ มันจะโต2 step นี่หว่า ปึ้ง อู้ drop เยอะ โอ้โห drop เยอะมาก เยี่ยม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  เห็ดโตแล้ว เห็ดโตแล้ว โตแล้ว drop เยอะมาก โอเค มา2เลน 2เลนนี้จัดการได้ เห็ดเริ่มโตแล้ว โอ้ยด้านบนมีคุณลุง เบอร์รี่แล้วกัน ระเบิดไปเลย ระเบิดไปทั้งหนังสือพิมพ์ โอเค เบอร์รี่ เบอร์รี่นี่สำคัญนะ จริงๆ มันเป็น item ประจำบ้านเลย ต้องมีที่สวนหลังบ้าน ใช้ในการระเบิด วางเลนไหน ต้องลองสุ่มเสี่ยงดูว่าต้องวางเลนไหน เลนบนแล้วกัน โอ้โห วางเลนบน แล้วลุงแกมาเลนล่าง เกือบล่าง เลน4ผมไม่นะคุณลุง เอาไปกินก่อน ไอตัวเท้งนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นตัวสามัญประจำบ้านเลย ไอตัวเบอร์รี่กับตัววอลนัทนี่ สามัญประจำบ้าน โอเค wave นี้ขึ้นมา ตรงนี้เป็นหลุมศพนะ มันจะมีตัวกินหลุมศพด้วย แต่ว่าคงยังไม่ถึงหรอก มา โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก ไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ บุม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  ตุ้ม เอาตัวถังมาพอดี มาแล้วตัวถัง ตัวถังมาแล้ว เอาเป่ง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  เป่งเป่ง เป่งเป่ง เป่ง เป่ง โอเคเราต้องรีบวางน้ำแข็งก่อน ให้น้ำแข็งช่วย เลนอื่นก็มาละ เร็วๆหน่อยเห็ดน้อย มา โอเค ได้ตังค์มาเยอะรู้สึกว่ามันมีซื้อของด้วย โอเค มาเลยมาเลย เราจะเปลี่ยนเป็นวอลนัทดีไหม นี่เป็นวอลนัท จะได้กันไง โอเคเยี่ยมมาก รอคอยเว็บต่อไป ตัวถังมาพอดีเลนนี้ เลนด้านล่างถังคุง เปงเปง ปองเปงปองเปงอยากกินเบอร์รี่ไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ เปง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  เปงเปงเปง เสียงเปงนี่มันช่างรู้สึกดีอะไรอย่างงี้ ถังมาอีกอะ เดี๋ยวเราจะเอาแทนเห็ดได้หมดเลย แทนเจ้าเห็ดน้อยเจ้าเห็ดน้อยที่จริงเอาไว้ใช้ต้นเกมนะถ้าด่านหลังๆนี่ใช้ได้แค่ต้นเกม โอเค เอากินละกินกิน อร่อยอร่อย โอชิโอชิ เอาโกดโกดเอาโกดแป๊บเดียวล้มแล้วอ่ะ ตรงไหนมีหลุมศพ นี่มีหลุมศพ โอ้โหเห็ดโตเร็วมาก มา Final Wave มาเลย Final Wave โอ้โหโอ้โหเฮ้ยอยากเอาระเบิดยัดมากเลยตอนนี้ระเบิด โอ้โหอร่อยอร่อย อร่อยมาก เอาแถมให้อีกลูกหนึ่ง วอลนัท แน่จริงก็เข้ามาให้ได้ วอลนัทตั้ง2ลูก1ลูกเกือบครึ่ง โอ้ยได้เห็ดพี่เบิ้มมาแล้ว75 ไอ้ฉันเจอรถ เอาไม่ขายขี่จะเจอกุญแจรถฉันแล้ว คุณรู้ไหมนะมันหมายถึงอะไร ตอนนี้ร้านของเราได้เปิดแล้ว รู้แล้วไม่ต้องพูดมาก รู้ว่าเปิดร้านอันนี้ซื้อแหละโอ้ ซอมบี้ปะ ซื้อเลยเรียบร้อย รู้เลยงิ้วของที่ขายของที่ซื้อมาแล้วก็ ขึ้นย้ายมาแล้วโอเคอ๋อนี่ไงเป็นตัว กินศพนะ เฮ้ยต้องการซื้อ Extra Seed หรือเปล่า ไม่เอาไม่ซื้อ ซื้อบ้าซื้อบอเลย อ๋อมีประตู นี่ไงที่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีความสามารถโอ้ อ๋อมีการดูวิดีโอเพื่อปลดล็อกช่องอะ ไม่เอาเว้ย นี่ มันจะสามารถยิงทะลุประตูได้ก็มีตัวประตูไปว่าเราต้องใช้ตัวนี้นะเป็นหลักในการยิงแต่เราจะใช้อันนี้ ช่วยสโลว์ตัวอื่น ระเบิดมาเหมือนเดิมสามัญประจำบ้าน ก็ประมาณนี้ ตั้งดอกไม้ก่อน น้องเห็ดดอกไม้อะไรเรา น่าจะทำคีย์ลัดเนาะจะได้ไม่ต้องกดลากเมาส์ไม่เป็นไรกดลากเมาส์ดีกว่า มันรู้สึกฟินดี โอเคมาละ มาเลน4ยิงไปยิงไปปุดปุด น้องปุดปุด น้องเห็ดเห็ดม่วง ปุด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  ตอนต้นเกมแล้วก็รอเห็ดมันเพาะนะระหว่างนั้นก็เอาน้องปุดปุดยิง แล้วก็เอาพี่เบิ้มปุดปุด <laughs> พี่เบิ้มปุดปุดนี่ทำไมมันเรียกชื่อแปลกๆแปลกจังเลยนะ โอเควางผิดแถวจะวางแถวนี้แต่เผลอไปกดแถวนี้ช่างมัน เราจะไม่ถอนทิ้งแล้วนะ เพราะว่ามันต้องชาร์จไอตัวนี้เป็นตัวประเภทชาร์จโอ้โหมาเลนเดียวกันโอ้สบายมาก ไม่ต้องวางเยอะ จริงๆผมไม่ชอบวางเยอะนะมันดูเกะกะมาก วางน้อยๆนี่แหละ เวลาเราจะวางไอตัวระเบิดอ่ะมันจะได้วางง่ายๆโอเคพี่เบิ้มมาละ พุดพุดพุดพี่เบิ้มโจมตี4ช่องไง เอ้ยไม่นะน้องไม่น้องเรียบร้อยน้องตายแล้ว เสียไปละ1โอเค พุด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  เห็ดโตแล้วเห็ดโตแล้ว โอเครู้สึกด่านนี้มีเวฟเดียว มาแล้วประตูอ่ะ ประตูมาแล้วอ่ะ ประตูมันจะกันระเบิดได้หรือเปล่า เฮ้คิดว่าประตูนายแข็งแกร่งงั้นนะ ประตูนายจะกันระเบิดได้หรือเปล่าถามแค่นี้แหละ อ๋อถ้าเป็นกระสุนอื่นมันจะยิง แต่ประตูแต่อ๋อแต่ประตูนี้มันยิงทะลุประตูไปเลย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง มาเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะ เริ่มเยอะ ไอตัวแพงๆเก็บไว้ก่อน โอเคเอาน้องปุดออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไอตัวนี้2แถวแล้วกัน อย่างงี้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งแถวนี้ perfect แล้วก็วอลนัทไว้นี่กันหลุมศพ โอเคเราต้องวางน้ำแข็งตัวนี้ละกันหลุมศพเกิด เดี๋ยวหลุมศพ มันจะมีตัวอะไรสักอย่างเกิด เดินอืดอาด slow ไป slow ไป มันน่าจะมีตัว slow หมู่อะไรเงี้ย มันเป็นตัวตีหมู่เนาะไอตัวเนี้ย มันตีทะลุ มาแล้ว จบแล้วเหรอเนี่ย จบเร็วมาก ผุดมาจากหลุมศพ เป่าเป่า กินเลยกินเลยอร่อยอร่อยระเบิด อุ้ยประตูมาอุตส่าห์จะใช้กับประตู ลืม นึกว่าไม่มีประตูแล้ว บุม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  บุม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  เอ้ยกำลังจะบอกว่าน้ำแข็งมันใช้ <laughs> เรียบร้อยได้ตัวกินศพมาแล้วกินหลุมศพ เอาละวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สายโยนาระ